ตอนนี้แบบอาอิงฟ้าใกล้ที่จะไปเวอินเตอร์แล้วเธอมีโอกาสได้คุยกับอิงฟ้าบ้างเปล่า
ค่ะ ก็มีให้กำลังใจน้องเรื่อยๆแหละค่ะในสิ่งที่น้องทำเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม อืม
เฮ้ยน้องเป็นคนเก่งน้องเป็นคนสู้ เพราะฉะนั้นเราไม่ห่วงเรื่องที่จะไปสู้กับใครเราห่วงเรื่องกำลังใจที่น้องมี
อืม อืม
เราก็อยากให้กำลังใจอยากให้แฟนๆให้กำลังใจน้องเยอะๆเพราะยังไงน้องก็
อืม
ทำเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยด้วย
อืม มี train น้องไปนพิเศษไหมเพราะว่าเราอ่ะในปีของเราเราก็เข้าไปอยู่ top ห้าแบบอื้อหือเดินสวยไปเลย
ยังไม่ได้คุยอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะก็สิ่งที่ทำได้ก็ให้กำลังใจน้องเพราะว่าน้องก็ทำงานค่อนข้างหนัก
อืม อืม
ก็เลยค่อนข้างที่จะเกรงใจว่าเฮ้ย บางทีบางอย่างอะไรเงี้ยก็น้องอาจจะอยากมี moment ส่วนตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เราเราก็คอยให้กำลังใจในในมุมของเราดีกว่า
อืม อืม มี trick อะไรพิเศษอยากจะแนะนำอิงฟ้าไหมในการแบบไปประกวดเวทีอินเตอร์เธอ
เอาจริงๆไม่ห่วงเลยนะไม่มี trick อะไรที่แบบ
อืมไม่ห่วงเลย
เชื่อว่าเขาทำได้มั่นใจในตัวเขา มั่นใจในความมุ่งมั่นที่เขามีเพราะฉะนั้นไม่ได้ห่วงอะไรเลย
อืม อืมเชื่อใน performance ของนางที่ทำออกมาเต็มที่
เชื่อ เชื่อเต็มที่
อืม
ไม่ว่าจะผลจะเป็นยังไง ฝ้ายเชื่อว่าอิงฟ้าทำเต็มที่แล้วแหละ
อืมเรามีห่วงตรงไหนอิงฟ้าไหมครับ
ห่วงเรื่องสุขภาพค่ะเพราะน้องทำงานหนักก็เลยรู้สึกว่าอยากให้น้องพักผ่อนด้วยแล้วก็
อืม อืม
เหมือนแบบ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ
อืมแต่เห็นแบบบางทีอิงฟ้าไลฟ์สดอย่างเงี้ยฝ้ายก็อาจจะเข้าไปเม้นไปแซวหน่อยอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างมีบ้างแต่บางทีก็ไม่ไม่ไม่ค่อยกล้าเข้าไปเท่าไหร่อยากให้น้องมี
เออ
moment กับแฟนๆของน้องบางทีเราเข้าไปน้องอาจจะเกรงก็ได้
อืมอืม
ก็เขาเข้าไปแซวแป๊บๆแล้วก็ออกแค่นั้น
บางทีแฟนๆก็แอบจับจิ้นนะเธอกับอิงฟ้ากระแสป้าป่าป้าป่าอย่างเงี้ยเธอ
ลื่นล้มกันเลยอย่างเงี้ยเหรอลื่นล้ม
เออลืมโล เป็นไงบ้างพอเห็นเออพอเห็นแฟนๆเชียร์แล้วเป็นไงบ้างฝ้าย
เนี่ยฝนตกลื่นเลย ก็น่ารักดีค่ะไม่ได้มองแปลกอะไรก็รู้สึกว่า
อืม
เอออยู่ใกล้คนน่ารักอ่ะมันพอมันมี
อืม
moment ออกมามันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันก็น่ารักดี
เออ
ชื่นใจ
ไม่ติดอะไรเลย เออ เอาไปฉันถามเธออีกเรื่องหนึ่งด้วยความที่เธออะเป็นรุ่นพี่ในการเนี่ยว่ากว่าเธอจะมาเป็นฝ้ายในวันเนี้ยเธอเจอดราม่าตั้งแต่ตอนที่เธอประกวดเจอหลายอย่างมากด้วยตอนเนี้ยอิงฟ้าเหมือนกำลังแบบประสบเหมือนเธอในตอนนั้นที่แบบโอ้โหเดี๋ยวเจอดราม่าดราม่ารายวันอ่ะเธอเออเธอก้าวผ่านในตรงนั้นมายังไง
เอ้า ค่ะ ก็มีแอบร้องไห้เหมือนกันนะแรกๆ
อืม
แต่เอาจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วอะค่ะ สิ่งที่จะให้ ให้ตัวเองได้มากที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวเอง
อืม
เชื่อมั่นในตัวเองแล้วถ้าเวลาที่เราผิดพลาดให้อภัยตัวเองแล้วเริ่มใหม่
อืม
แล้วบวกกับกำลังใจรอบข้างในสิ่งที่เรามีก็มันก็ทำให้เราผ่านไปได้ แต่อันไหนที่มันเป็น toxic ตัดได้ก็ตัด
อืม
เพราะว่าบางที มันก็ไม่ได้เป็นผลดีกับตัวเราแต่สิ่งสำคัญเลยถ้าเมื่อไหร่เราผิดพลาดเราให้อภัยตัวเอง
อืม
แล้ววันนั้นเราจะเดินได้ต่อ ถ้าเมื่อไหร่เราไม่ให้อภัยตัวเองแล้วย้ำๆอยู่ที่เดิมเราไม่มีทางลุกได้เลย
อืม อืม
และกำลังใจรอบข้างเป็นสิ่งสำคัญมาก ฝ้ายถึงบอกว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่แบบควรมีมากๆเลย
อืม
มันทำอะไร มันเป็นอะไรที่ทำให้ใจฟู มันเป็นอะไรที่ทำให้ใจบาง มันเป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันชื่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อยากให้กำลังใจอะไรกับอิงฟ้าให้ก้าวผ่านดราม่าในในทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้น
ก็พูดได้แค่ว่าพี่ก็อยู่ตรงนี้หันมาก็เจอ
เออ
แค่นั้นเลย หันมาก็เจอ
<laughs> อ่ะอีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้แบบว่า ไดเรกคุกคามบ่อยมาก
เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากเลยแบบ
อืม
ไม่ได้อยากเห็นนะพี่นึกออกไหมแล้วแบบบางทีแบบทั้ง
อืมอืม
เห็นหน้าไม่เห็นหน้าใส่บ้างไม่ใส่บ้างคือแบบ อยากจะแบบ สู้ๆนะ เป็นอะไรไหม
เธอจะไม่ได้ส่ง
มีอะไรให้ช่วยไหมอย่างเงี้ย
ฉันไม่ได้ส่งให้เธอ
อยากจะแบบจับมือบีบมือว่าแบบ
เออ
โอเคไหม
เออ
ในชีวิตเจอปัญหาอะไรหรือเปล่า
เธอมีไม้ตายยังไงในการแบบสู้กับคนพวกนี้
ไม่ตอบไฟไม่ยุ่งแต่ว่าถ้ามันคุกคามมากไปไฟก็จะมีแบบ
อืม
ส่งให้ผู้จัดการแล้วค่อยดำเนินตามกฎหมายไปละกัน ถ้ามันมากๆเข้านะ
อืม
แต่ถ้ามันนิดๆหน่อยๆไฟก็ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่าน
เจอเยอะสุดวันหนึ่งกี่คน
สองคน
เออ ไม่ตอบแล้วมันก็มาเรื่อยๆเหรอหรือยังไง
ก็ตั้งแต่วันที่ฝ้ายประกาศไปว่าถ้าไม่หยุด
อืม
ก็เดี๋ยวเจอกันใช้กฎหมาย
เจอกันที่ศาลค่ะ
ใช่ เราจะเจอกันแล้วเราจะแบบโอเคไหม
เออ
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า
อืม
ต้องการหาหมอที่ไหนว่ามาอะไร
แต่เธอไม่ได้บล็อกนะหรือยังไง
บล็อกค่ะบล็อกแล้วบล็อกแล้วไม่ไม่ไม่เอามากวนใจอ่ะมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า
อืม
ไม่ได้เป็นส่วนสำคัญในชีวิตเลย
อืมอืมอยากจะบอกอะไรกับเขาไหมว่าหยุดเถอะ
หยุดค่ะ
เออ
หยุดค่ะ ถ้าไม่งั้นเจอค่ะ
<laughs>
ไม่ได้กลัวนะ
เออ
แต่แค่ไม่ชอบ
เออ <laughs> อ่ะโอเคขอบคุณฝ้ายค่ะ